สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับซอติดปัดกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Fortune Tiger นั่นเองนะ วันนี้นะคะซอนาพกทุนมาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เราจะไปเบทที่ หนึ่งร้อยเนาะ แล้วก็ให้มันหมุนแบบออโต้นะคะ ทั้งหมด หนึ่งพัน รอบนะคะ ก็คือให้มันหมุนไปงั้นนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ ว่าเราจะเล่นไปได้กี่รอบนะทุกคน เมื่อกี้เมื่อกี้นะคะ ก็แตกไป ใหญ่อยู่นะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะก็ไหลมาเรื่อยๆเลยนะคะ ได้มาหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ มาอีกหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ มาอีกไหม ลองมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะ ฟิวเจอร์จะเข้าไหมนะทุกคน แล้วถ้าเข้าแล้วเข้ากี่รอบนะคะ เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีท้ายคลิปเนาะ เรามาลุ้นพร้อมกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตมา สองพัน บาทค่ะ โอเคค่ะ ยังพอชื่นใจอยู่นะคะ อย่างน้อยเราก็แตกใหญ่อยู่นะคะทุกคน หมุนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ เหมือนจะมา โอ้ ไม่มานะคะ เมื่อกี้เหมือนฟิวเจอร์จะเข้านะคะ แต่ก็ยังไม่เข้านะทุกคนค่ะ มาอีกไหม ตอนนี้นะคะ เริ่มเงียบแล้วนะทุกคนค่ะ ได้มาอีก หนึ่งพัน บาทค่ะ ได้มาอีกหกสิบค่ะ ได้มาสองร้อย มาอีกหกสิบ แตกรัวๆเลยนะคะ เมื่อกี้ ตอนนี้นะคะ เรายังได้กำไรอยู่นะคะ ประมาณ หนึ่งพัน เกือบ สองพัน นะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมา ดูกันอีกทีท้ายคลิปนะคะ ว่าสรุปแล้วนะคะ เราจะได้กำไรไปเท่าไหร่เนาะ แต่ตอนนี้นะคะ ฟิวเจอร์ของเรานะคะ มาแล้วนะทุกคน มาลุ้นพร้อมกันนะคะ ว่าเราจะได้คูณสิบไหมนะคะ ได้คูณสิบนะทุกคนค่ะ ได้เงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะ ได้ไปทั้งหมด ห้าพัน บาท ถือว่า แตกใหญ่นะทุกคนค่ะ มาแล้วนะคะ ฟิวเจอร์ของเรานะคะ มาแล้วหนึ่งรอบนะ จะมาอีกไหมนะคะ เดี๋ยวรอ ลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ได้มาอีกหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ มาอีกไหม เริ่มเงียบแล้วนะคะ ช่วงนี้ เราหมุนไปแล้วแบบ เกือบแปดสิบแล้วนะ แปดสิบรอบได้ มาอีกไหมคะ ตอนนี้นะคะ ได้มาอีกหนึ่งร้อยค่ะ ขอให้ฟิวเจอร์นะคะ เข้าอีกหนึ่งรอบนะทุกคน จะมาไหมนะคะ รอบที่แล้วนะ มาหนึ่งรอบก็แตกใหญ่ไปเลยนะคะ ห้าพัน นั่นเองเนาะ ได้มาอีกหกสิบค่ะ มาอีกหกสิบนะคะ มาอีกไหมคะทุกคน แตกไปอีกหนึ่งร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุนของเรานะคะ เริ่มน้อยลงทุกทีแล้วนะคะ มาไหม โอ้ เหมือนจะมานะคะ เมื่อกี้ ตอนนี้ได้มาอีกหกสิบค่ะ ทุนของเรานะคะ เริ่มเหลือน้อยแล้วนะคะ ถ้าไม่แตกใหญ่อีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คงจะเท่าทุนเลยนะทุกคน เหลืออีกห้ารอบนะคะ ก็จะครบหนึ่งร้อยรอบแล้วนะ มาไหมคะทุกคนค่ะ เหลืออีกหนึ่งรอบค่ะ ได้มาอีกหกสิบ มาอีกไหม ได้มาอีกหกสิบค่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ อาซอก็ได้กำไรไปประมาณ สองพัน กว่าบาทได้นะคะ ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะคะ แล้วก็แถมได้กำไรด้วยนะ ก็ยังดีนะทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะ อาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ